สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ นี่คือศึกยอดมวยนักบินอะไหล่ยนต์ งานนมัสการพระธาตุกูจาน 18 กุมภาพันธ์ 2565
คู่นี้น้องจอยประกาศเลยครับ
วันนี้เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการครับ
ทุนการศึกษาเท่าไหร่แน่นอนชัดเจนครับ
คู่เอกของรายการครับ
อ๋อ
แดงนี่เหนือสิงห์
ไหลลง
เพชรโบตานสุมนะครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรสำโรงดาบนายลิขิตรถยกครับ
คู่นี้ลงตัวกันที่แฟนๆอยากจะทราบเหลือเกินว่า
อยากจะทราบเอาเงินสดจริงๆเงินจริงๆของทั้งสองฝั่งนะคะ
รางวัลไปกับพิเศษ 71,000 ครับ
มาแล้ว
71,000
แดงนี่
ครับนี่คือลงตัวที่ได้เสียกันวันนี้
เหนือสิงห์เพชรโบตานสุมมีกำนันนิรันดร์ภาคะมาถอดมงคลครับ
ครับ ไม่หน่อยครับฐานไม่หน่อยครับฐานไม่ลอยด้วยครับแพ้
ได้ไปเปลี่ยนด้วยนะครับทานหมด
ส่วนมุมน้ำเงินครับเพชรสำโรง
ครับ ได้รับทราบนะคะแล้วก็คู่ต่อไป
ดาบนายลิขิตรถยก
ครับ
ลงตัวกันแล้ว 6,000
ครับคุณพ่อมาป้อนน้ำถอดมงคลครับคู่นี้ไปกับ
ไก่ทองกับเอ็ดดี้นะคะคู่ต่อไป
71,000 ครับข้างละ 35,500 ข้างละ 35,500 ครับคุณจอยครับคู่นี้ครับ
ครับ 33,500 นะคะฝั่งละ
35,500
35,500 ไปกลับก็ 71,000
ครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณ
นี่ผู้ใหญ่นิรันดร์แล้วก็
ผู้ให้การสนับสนุนทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนขอบคุณคลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์
ทางด้านมุมแดงก็มาถอดมงคล นายโอ้นี่แฟนๆติดตามกันเยอะ นี่ครับมวยคู่เอกวันนี้ครับได้เสียครับ
รับรักษาโรคริดสีดวงครับบริษัททรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตจำกัด
อีกคนหนึ่งหนาอีกคนหนึ่งสูง
ขอบคุณวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงครับ
ในลอยกว่านิดหนึ่งครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้ว
ขอบคุณ รัตนบริการ นี่ขอบคุณค่ายมวยสิทธิ์ยกขาวขอบคุณสุวัสดิ์จึงประชาสุวัสดิ์พันยาง
น้ำเงินในทาง น้ำเงินในเพชรสำโรงนะ
แล้วก็เชียร์มวยตู้ดูมวยตู้ฝากไปหูรุดเจ็ดสีครับ คนนี้นี่
เพชรสำโรงในเครือข่ายของดาบนายนะครับ
ต้องบอกว่า
ทีมงานของ
ถึงเงินแหละครับ
แฟนๆที่ติดตามถือว่าสุดยอดนะ
ย้ำครับข้างละ
ถือว่าเป็นรายการมวยสดที่แฟนๆให้กำลังใจกันเยอะ
35,500 ครับ
ติดตามกันเยอะ
เหนือสิงห์
ถือว่าเป็นคู่เอกนะมวยคู่นี้คู่เอก
ส่วนเพชรสำโรงก็
สุดยอดผลงานจริงๆ
35,500 ลงตัวที่ 71,000 ครับ ศรีสะเกษเจออุบลครับ แดงนี่จากอุบลราชธานีน้ำเงินนี่จากศรีสะเกษครับฉายาตาพญาเสือเพ่นครับ อาจารย์ชาติชายอาทิตย์ตั้งครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที ป๋าทองป๋าทองเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเปิดไฟเวทีหน่อย เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย เปิดไฟเวที
นี่ คือคู่เอกถูกคู่นะครับแฟนมวยที่ติดตามรายการสดถือว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็22นี่ไปเจอกันที่อำเภอกุดชุมชมพรีนี่สุริยาจันทเบี้ยว
รูปร่างสูงยาวเลยทีเดียวครับเหนือสิงห์
เจ้าของคู่ แล้วก็มีเสียก๊อฟสายมูนะทีมงานคุณภาพกรรมการชุดนี้
นี่ทีมงานแพทย์โบตันสุมครับ
นะยกที่หนึ่งเริ่มครับ
เสียมิตรไก่สด อ้าวส่วนมุมน้ำเงินนี่ดาบนายครับ อาจารย์ก้องอีสานสสุภาพรครับมาเป็นเทรนเนอร์ คู่เอกไฮไลท์ครับนักบินเปรมชัยนักบินอะไหล่ยนต์หมูไม่กลัวน้ำร้อนที่จัดให้เลยครับของดีครับ
เช็คเช็คเช็ค
แฟนหมัดแฟนมวยวันนี้ก็ถือว่า
บนเวทีขนาดนี้เป็น
ได้ดูของดีแล้วครับ
หน้าที่ของ เหนือสิงห์กับเพชรสำโรงนะคะ
ได้สูงได้ลอยครับเหนือสิงห์ วันนี้มีกำนันนิรันดร์ภาคะมาป้อนน้ำถอดมงคลส่วนตาพญาเสือเพ่น
ไปกับก็
มุมน้ำเงิน
71,000
นี่ต้องดูแล้วครับ มีชื่อติด เป็นนักชก ของจังหวัดศรีสะเกษครับแต่ว่าอายุไม่ถึงครับ อายุไม่ถึง18ครับทางเพชรสำโรงก็เลยต้องแม่เสียดายครับ ถือว่ากติกาครับระเบียบเขาให้อายุ ต้อง18 ปีขึ้นไปครับกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดศรีสะเกษ
มุมแดงนี่ก็ลอยกว่านิดหนึ่งนะน้ำเงินได้หนาครับ
มีสิทธิ์เป็นตัวแทนของจังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าอายุไม่ถึงครับก็เลยจำเป็นต้องถอนแหละครับ
ได้คนละอย่าง แต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวกระดูกมวยนี่ใช้ได้ทั้งคู่นะ
ทางเพชรสำโรงครับ
ใช้ได้ทั้งคู่ ถือว่าเป็นมวยที่มีประสบการณ์สูง
ดูครับ
IQ นี่โหระดับ
เหนือสิงห์ แพทย์โบตานสุมครับ
ว่าต่างคนต่างก็ต่อยรายการทีวีมาแล้วด้วย
ประเภทขวาจัดครับ เพชรสำโรงนี่ช่วงหลังๆนี่
ถือว่าสุดยอด
แพ้ให้กับ บางกอกไอ้เจ้า ลีโวหรือว่าศักดิ์เพชรครับ เมื่อวันที่1 เมษาที่
หมดยกที่หนึ่งครับ
สวนอาหารบ้านสวนครับแล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็หยุดไปเลยครับ นี่ครับ ทีมงาน แพทย์โบตานสุมครับมุมแดง
สำหรับคู่ต่อไปนะคะ ก็มานั่งวัดอุณหภูมิเลยค่ะ หน้าที่ของ
ส่วนมุมน้ำเงินครับ
ไกลทองกับเอ็ดดี้นะคะไกลทองเอ็ดดี้
นี่ครับกองอีสานส.สุภาพร
ลงตัวที่
ทีมงานหมวดนายครับอาจารย์ศรีพิงดำเอื้อสัมพันธ์นี่ไปลุ้นอยู่ที่มุมครับ
6,000 มาวัดอุณหภูมินะคะ หลังจากนั้น ศักดิ์เพชรกับเพชรขาว คู่ที่
ย้ำนะครับนี่คือ
17แจ้งยอดกันมา
คู่เอกศึกยอดมวยนักบินอะไหล่ยนต์
แดนพิฆาตแหวนเพชร
18 กุมภาพันธ์ 2565 ที
เกิกก้องเพชรตระกูล
่
โจโฉเหนือพระสุธา
พระธาตุกูจานตำบลกูจานอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับโดยโปรโมเตอร์นักบินเปรมชัยครับ
เพชรแสนกล้ารถบัส
คู่ไฮไลท์คู่เอกแล้วครับชิงแชมป์
มงคลทรัพย์เพชรทรงฤทธิ์
ต้องบอกว่า
คำมอดมนขาว
พอๆกับคู่มวยชิงแชมป์แหละครับคู่นี้ครับ
มวยเอก
เป็นคู่เอกใหญ่ของศึกนี้เลยครับ
เพชร วัดไพร เมืองฟ้าเล็กมงคลเดชเพชรมีชัยยอดไอคิวเอาค่อยๆครับเคลื่อนไปพี่น้องเฮา
มาดูบนเวทียก2ครับ นี่ครับ ต้องสู้ นี่ไปซ้อมอยู่กับ
ผู้ชมคู่มวย
ปอพรพุนยิมครับทางด้านของเหนือสิงห์ครับ
71,000 บนเวทีต่อนะคะ
ทีมงานเจ๊ขวัญ
กับยกที่ 2
มาดูยก2ครับ
เหนือสิงห์แดงเพชรสำโรงน้ำเงิน
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ มาดูครับคู่นี้ครับ 70,000 กับ 1,000 ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามแล้วก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจณรงค์นุ่มทศเหยี่ยวดำกับคุยนอกสังเวียนครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ 11 นาฬิกาถึงเที่ยงครับ มีทัศนะ ก่อนการชกเล่นมวยน้ำหนักมวยจากมวยหูรุ่นเจ็ดสีครับวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์1ตู้1ช่องครับ ให้ FC เอาไป เป็นข้อมูล
นี่คือศึกยอดมวยนักบินอะไรยนต์บวกเกียรติเพชรนะคะ
ใครที่ชอบเชียร์มวยตู้ดูมวยตู้นะครับ
ครับ
งานนมัสการพระธาตุกูจานคำเขื่อนแก้วยโสธร ถึงคู่ นำคู่พิธีการ ให้ได้ดูได้ชมกัน
ยกที่2ครับโอ
ยก้ที่สอง
ยครับเพชรสำโรงครับ
อยู่ในช่วงของยกที่สองครับท่านผู้ชม
ตัดล่างครับ นี่ถือว่าตาพญาเสือเพ่นแล้วครับ โดนหมัดของเหนือสิงห์ครับ
ต่อยดื้อๆ
เอาซ้ายมาเหนือสิงห์
สมองมวยไอเดียดีทั้งคู่ ตัวนี้มาแดนนี่ลอยกว่านิดนึง
ยก2ครับ มาดูได้ใหญ่ได้ลอยเลยครับทางเหนือสิงห์ครับถือว่าโตเร็วครับ
แฟนๆที่ติดตาม
เพชรสำโรงว่าใหญ่แล้วดีวันนี้ดีเตี้ยเห็นครับแต่ว่า
ดูหน้าตาแล้วก็คล้ายมากน้ำเงินในหน้าตา
น้ำหนักนี่ต้องบอกว่า เอา
คล้ายกับเพชรสำโรงตัวจริงเสียงจริง
น่าจะ ใกล้เคียงเลยครับเรื่องของน้ำหนักแต่ว่ารูปร่างนี่เหนือสิงห์ได้เปรียบ
แต่วันนี้เซียนจีเนี่ยมาด้วยครับรายการนี้ สุดยอดครับ
เพชรสำโรงครับ
เซียนจีรอยค่าย
มาแล้ว ศอกครับเพชรสำโรงครับ แกไม่ถึง18ครับ
ไปทาง
16ต้น
พี่เสมจากโนนท่าโอ้โห
โอ ยแข้งขวาครับเพชรสำโรง
เสียไก่อยู่นี่มาด้วย
โอ้นี่ครับ
แฟนพันธ์แท้
ทะเลาะแล้วครับ เหนือสิงห์ประเภทเข่าในครับ
โอ้ พี่เลี้ยง
โอ้
พี่เลี้ยงอย่าเพิ่งกระโดดขึ้นมานะครับอย่าเพิ่งกระโดดคุณหมอเตรียมคุณหมอครับเชิญครับคุณหมอครับเชิญครับ
โอ้ยไม่ไหวเลยครับ
คุณหมอคะคุณหมอคะ
คุณหมอครับเชิญครับ แพทย์สนามครับโดนศอกเต็มๆครับร่วงครับโอ้โห
โอ
ทีมงานพี่เลี้ยงดูแลกันกล้องอีสาน
โอ้โห
ย
โอ้
เดี๋ยวเราหลบทางคุณหมอแป๊บนึงหลบทางคุณหมอแป๊บนึงอย่าเพิ่งเทน้ำลูกอย่าเพิ่งเทน้ำน้ำอย่าเพิ่งเทอย่าเพิ่งเทอย่าเพิ่งเทเพราะว่าคุณหมอจะ
โอ้
โอ้
ใช้เองลูกอย่าเพิ่งเทน้ำอันตราย
ชูมือชูมือ
อย่าเพิ่ง
ชูมือก่อนนะครับชูมือก่อน
โอ
โอ้้
ย
ยเอา แม่พลาดโดนศอกครับ
ครับผมนี่ครับผู้ใหญ่นิรันดร์ โอ้โ
โอ้
อ่ะเหนือสิงห์มานี่แป๊บนึงเหนือสิงห์เหนือสิงห์
หโชะโชะโชะเดียวร่วง
โอ้
เหนือสิงห์
เหนือสิงห์
ยินดีกับผู้ชนะ
เหนือสิงห์เหนือสิงห์
ให้กำลังใจผู้แพ้ โอ้
นี่ครับกำลังนิรันดร์ภาคะ
เหนือสิงห์สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์
เหนือสิงห์
สืบข่าวที่สืบข่าว
แพทย์โบตาลสมเหนือสิงห์แฟร์แท็ก
โอ้ย
เหนือสิงห์วันนี้ขอบคุณท่านกำนันนิรันดร์บาคะนะ
โอ้ส่วนเพชรสำโรงนี่
บันทึกภาพสวยๆนี่คือเหนือสิงห์แฟ้ร์แท็กนะ
พลาดครับ โอ ยพลาดครับพลาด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 ครับ
ตัวจริงเสียงจริงนี่สุดยอดครับ
เอา ก็คงจะลาไปด้วยบรรยากาศตรงนี้ครับ
ผู้ใหญ่รันขอภาพนิดนึง
ทีมงานบันทึกภาพยินดีด้วย
ขอภาพนิดหนึ่งสุดยอด
บันทึกภาพบันทึกภาพครับช่างภาพ
นี่ผู้ชนะครับเหนือสิงห์ แพทโบตันสุมครับมีกำนันนิรันดร์ภาคะเสียมิตรไก่สด ทีมงานโอ้มากันเยอะเลยครับเอา ก็อย่าลืมครับติดตามได้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับช่อง
ที่ติดตามรายการสด
YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่นิรันดร์ก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้
เหนือสิงห์นะครับสับศอกจบยกที่2นะครับ
มาแรงครับในรอบ